ครับก็วันนี้จะเป็น อยากจะเรียนให้ทางสื่อมวลชนได้รับทราบนะครับ กรณีของการ มีคำสั่งของคสช.ฉบับที่ 1/2557 นะครับ เรื่องการได้มาซึ่งสมาชิกสภาท้องถิ่นหรือผู้บริหารท้องถิ่นเป็นการชั่วคราว นะครับ ซึ่งทางคสช.ได้มีคำสั่งไปเมื่อวันที่ 25 ธันวาคมที่ผ่านมานะครับโดยมีสาระสำคัญของ คำสั่ง ดังนี้นะครับก็คือว่า ให้สมาชิกสภาท้องถิ่นหรือผู้บริหารท้องถิ่นขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นที่ต้องพ้น จากตำแหน่งเนื่องจากครบวาระในวันที่ 1 มกราคม 2558 เป็นต้นไป ยังคงอยู่ในตำแหน่งเพื่อปฏิบัติหน้าที่ต่อไปนะครับจนกว่าคณะกรรมการการเลือกตั้งจะประกาศให้มีการเลือกตั้งนะครับ แล้วก็ ประเด็นที่ 2 ก็คือกรณีสมาชิกสภาท้องถิ่นหรือผู้บริหารท้องถิ่นขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น อื่นๆที่พ้นจากตำแหน่งไปก่อนแล้ว ให้สมาชิกสภาท้องถิ่นหรือผู้บริหารท้องถิ่นชุดสุดท้ายที่พ้นจากตำแหน่งเนื่องจากครบวาระ ก่อนวันที่ 1 มกราคม 2558 หากประสงค์จะกลับเข้าดำรงตำแหน่ง สมาชิกสภาท้องถิ่นหรือผู้บริหารท้องถิ่น ให้มารายงานตัวต่อประธานกรรมการสรรหา ก็คือผู้ว่าการจังหวัดนะครับภายในวันที่ 11 มกราคม 2558 นะครับ แล้วก็ให้คณะกรรมการการเลือกตั้งตรวจสอบคุณสมบัติและลักษณะต้องห้าม เพื่อแต่งตั้งเป็นสมาชิกสภาท้องถิ่นหรือผู้บริหารท้องถิ่นของผู้ที่พ้นจากตำแหน่งไปก่อนแล้ว และประสงค์จะกลับเข้ามาดำรงตำแหน่ง ให้แล้วเสร็จภายใน 30 วันนับแต่วันที่ได้รับรายชื่อจาก ประธานกรรมการสรรหานะครับ นั่นในส่วนของการดำเนินงานของสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งเพื่อดำเนินการให้เป็นไปตามคำสั่งของคสช.ฉบับที่ 1/2557 ดังกล่าวนะครับในส่วนนี้เนี่ยสำนักงานได้ เตรียมการ ไว้ดังนี้นะครับอันที่ 1 มีหนังสือแจ้งไปยังสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำจังหวัดทุกแห่ง ให้ได้รับทราบคำสั่งของคสช.ดังกล่าวนะครับ 2นะครับให้สำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำจังหวัดตรวจสอบรายชื่อขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นที่ครบวาระ ไปก่อนวันที่ 1 มกราคม 2558 และได้มีการสรรหาสมาชิกสภาท้องถิ่นหรือผู้บริหารท้องถิ่นไปแล้ว ตามประกาศคสช.ฉบับที่ 85/2557 มีจำนวนเท่าใด นะครับเพื่อให้ ถูกต้องนะครับในส่วนนี้ แล้วก็ประการที่ 3 ก็คือช่วงระหว่างวันที่ 1 ถึง วันที่ 5 มกราคม 2558 ให้ผู้อำนวยการการเลือกตั้งประจำจังหวัดประสานกับหัวหน้าพนักงานส่วนท้องถิ่น ตรวจสอบคุณสมบัติและลักษณะต้องห้ามของสมาชิกสภาท้องถิ่นหรือผู้บริหารท้องถิ่น ขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นชุดสุดท้ายที่พ้นจากตำแหน่งไปแล้วนะครับ คือที่มีการสรรหาไปตาม ประกาศของคสช.ฉบับที่ 85 นะครับ แล้วก็ 4 นะครับเมื่อผู้อำนวยการการเลือกตั้งประจำจังหวัดได้รับรายชื่อผู้ที่มีมารายงานตัวจากประธานกรรมการสรรหานะครับคือผู้ว่าการจังหวัด ซึ่งต้องไม่เกินวันที่ 14 มกราคม 2558 ผู้อำนวยการการเลือกตั้งประจำจังหวัดจะตรวจสอบคุณสมบัติและลักษณะต้องห้ามเบื้องต้น ตั้งแต่วันที่ 15 มกราคมถึงวันที่ 31 มกราคม 2558 นะครับ เสร็จแล้วก็จะ ส่งมาให้ทาง คณะ กรรมการการเลือกตั้งได้พิจารณาตรวจสอบคุณสมบัติและลักษณะต้องห้าม นะครับ สุดท้ายนะครับคือระหว่างวันที่ 1 ถึง 12 กุมภาพันธ์ แล้วทางคณะกรรมการการเลือกตั้งก็จะมีหนังสือแจ้งกลับไปยังประธานกรรมการสรรหาของจังหวัดนั้นๆไม่เกินวันที่ 13 กุมภาพันธ์ 2508 นะครับเพื่อที่ประธานกรรมการสรรหาจะได้แต่งตั้งภายใน 3 วันนะครับอันนี้เป็น กรอบระยะเวลาที่ เราได้กำหนดนะครับ คือ โดยสรุป คนที่พ้นจากตำแหน่งไปแล้วเนี่ย ต้องไปรายงานตัวต่อผู้ว่าราชการจังหวัดภายในวันที่ 11 มกราคม นะครับ เสร็จแล้วเนี่ยนะฮะภายในวันที่ 14 เนี่ย ทางผู้ว่าการจังหวัดเนี่ยจะส่งรายชื่อของคนที่มารายงานตัว นะครับไม่ว่าจะเป็น สมาชิกสภาท้องถิ่นหรือผู้บริหารท้องถิ่นเนี่ย มาให้ทาง ผู้อำนวยการการเลือกตั้งประจำจังหวัด นะครับ และผู้อำนวยการการเลือกตั้งประจำจังหวัดก็จะตรวจสอบคุณสมบัติเบื้องต้นเสร็จแล้วก็จะรวบรวมนะครับ ส่งเข้ามาที่กกต.ตั้งแต่วันที่ 1นะครับ กุมภาพันธ์นะครับแล้วกกต.ก็จะดำเนินการตรวจสอบนะครับแล้วก็แจ้งผลไปนะครับ ไม่เกินวันที่ 13 กุมภาพันธ์ไปยังประธานกรรมการสรรหาคือผู้ว่าการจังหวัดนะครับนี่คือกรอบระยะเวลาของเรา30 วัน ก็คือตั้งแต่วันที่ 14 เป็นต้นมานะครับ เพราะฉะนั้นใน ส่วนของข้อมูลขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ที่ได้มีการสรรหาไปแล้วเนี่ยนะครับตามประกาศของคสช.ฉบับที่ 85 เนี่ยนะครับทับ 2557 เนี่ย มี ทั้งเทศบาลนครเทศบาลเมืองเทศบาลตำบลและก็อบต.เนี่ยอยู่152 แห่งนะครับ อันนั้นคือสมาชิกนะฮะ ส่วนกรณีของผู้บริหารเนี่ยมีทั้งอบจ.ทั้งเทศบาลนครเทศบาลเมืองเทศบาลตำบลนะครับแล้วก็อบต. 245 แห่งนะครับ พวกนี้คือจะ ให้สมาชิกกับผู้บริหารเนี่ยกลับเข้ามา ดำรงตำแหน่ง ต่อไปได้นะครับ ส่วนองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นที่ครบวาระในปี 2558 นี่มีประมาณ 940 แห่ง ใน 940 แห่งนี้เนี่ย ตรงนี้ในคำสั่งที่ 1/2557 เนี่ย ก็ให้ทาง สมาชิกและผู้บริหารนั้นเนี่ยดำรงตำแหน่งต่อไปเลย นะครับไม่ได้มีเขียนไว้ว่าให้ทางกกต.ต้องมาตรวจสอบคุณสมบัติ นะครับกกต.จะตรวจสอบคุณสมบัติเฉพาะคนที่พ้นไปแล้ว แล้วมีการสรรหาองค์กรท้องถิ่นให้เข้าไปแทนนะครับก็อยาก จะ แถลงให้ทาง <coughs> สื่อมวลชนได้รับทราบครับในส่วนนี้ ขอบคุณมากครับ